ดีใจเพราะรักจะเกิดความหลง เสียใจเพราะชังจะขาดปัญญา เวลาคนอื่นแสดงความชื่นชมหรือชื่นชอบ คนทั่วไปมักแสดงความดีใจหรือภูมิใจ ด้านหนึ่งความรู้สึกดังกล่าวสร้างความมั่นใจให้มนุษย์ และเป็นแรงกระตุ้นให้มุ่งมั่นทำดียิ่งขึ้น แต่อีกด้านหนึ่ง หากหลงติดความรู้สึกดีใจหรือภูมิใจ คนจะขาดปัญญา ไม่วิเคราะห์ถึงเจตนาที่แท้จริง ว่าทำไมคนอื่นถึงชื่นชอบตัวเอง ไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่จะช่วยปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เวลาคนแสดงอาการเกลียดชัง คนทั่วไปมักรู้สึกเสียใจหรือเสียความรู้สึก เสียใจเพราะคนชังก็เหมือนหลงติดความดีใจหรือภูมิใจ มนุษย์จะขาดปัญญา ไม่วิเคราะห์หาเหตุผลว่าทำไมคนถึงไม่ชอบตัวเอง ดังนั้น การหลงดีใจหรือเสียใจต่อสิ่งที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบ ล้วนไม่ใช่ทางที่ก่อให้เกิดปัญญา ไม่ทำให้เรารู้เท่าทันสิ่งตามเป็นจริง อยากรู้สิ่งตามเป็นจริง สิ่งที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง และแก้ปัญหาต่างๆได้สำเร็จ จะต้องรักษาจิตให้เป็นกลาง ไม่ปล่อยให้จิตฟูไปกับความดีใจ หรือแฟบไปกับความเสียใจ จิตที่เป็นปกติ สงบนิ่งเป็นกลาง ไม่ซัดส่ายไปตามอารมณ์ที่ทำให้ชอบและไม่ชอบ เรียกว่าจิตเป็นอุเบกขา ธรรมะข้อสำคัญข้อนี้ทำให้เกิดปัญญา รู้เท่าทันสิ่งต่างๆตามที่เป็น เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความรู้สึกชอบและชัง มีสุขอย่าได้หลงระเริง มีทุกข์อย่าได้สิ้นหวัง เวลาเป็นสุขได้อำนาจ วาสนา เกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทอง คนทั่วไปมักหลงเพลิดเพลินยึดติด อยากให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป กว่าตัวเองจะได้สิ่งที่ต้องการต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างยากลำบากและยาวนาน ผู้หลงติดสุขมักไม่คิดว่าสุขเป็นของไม่แน่ ไม่คิดว่าอำนาจวาสนาเกียรติยศชื่อเสียงและเงินตราเป็นของชั่วคราว สุดท้ายจะแปลเป็นอย่างอื่น เมื่อสิ่งที่ตัวเองเคยมี เคยได้ เป็นแปลเปลี่ยนไปหรือกลายเป็นของคนอื่น เช่น อำนาจที่เคยมีกลายเป็นของคนอื่น คนที่เคยสนับสนุนแสดงอาการเฉยเมย คนที่เคยรักแสดงความเกลียดชัง ผู้หลงติดสุขก็จะเป็นทุกข์ไปในทันที หลงติดสุขแก้ด้วยการมองเห็นทุกข์ในสุข ยามชีวิตรุ่งให้คิดถึงยามชีวิตร่วง ยามมั่งมีให้คิดถึงยามยากจน ยามสำเร็จให้คิดถึงยามล้มเหลว ยามสมหวังให้คิดถึงความพลัดพราก คิดดังกล่าวคือวิธีทำให้คลายความหลงยึดติดสุข ไม่ประมาทในชีวิต เวลาเป็นทุกข์ ชีวิตมีแต่อุปสรรคนานับประการ มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมน มีแต่ทางตันไม่เห็นทางออก คนทั่วไปมักรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ วิตกกังวลเครียดไปสารพัดอย่าง มองโลกด้านลบเกินความเป็นจริง บางคนถึงกับดูถูกความรู้และความสามารถที่ตัวเองมี ผู้ที่มองโลกด้านลบแก้ได้ด้วยการคิดเชิงบวก คือมองให้เห็นสุขในทุกข์ หรือมองให้เห็นปัญญาในปัญหา ทุกข์ก็เหมือนสุข ไม่ใช่สิ่งแน่นอนตายตัว เปลี่ยนแปลงได้ตลอด ลำบากวันนี้ใช่ว่าวันหน้าจะลำบากอีก ทุกวันนี้ใช่ว่าจะไม่มีสุขในวันหน้า ดวงอาทิตย์ตกวันนี้ก็ต้องขึ้นสู่ท้องฟ้าวันข้างหน้า ชีวิตร่วงวันนี้ก็รุ่งวันหน้าได้ หากเรายังคงเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องและไม่ลดละ คิดอย่างว่าคือวิธีคิดเชิงบวก จะมีความหวังและกำลังใจเสมอ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ